เรื่องของการอโหสิกรรมเนี่ยครับหลวงตา เขาถามว่าเหมือนเขาเคยทำผิดในอดีตเคยไปว่าคนนู้นคนนี้ แล้วเหมือนตอนนี้เหมือน เหมือนกลับตัวกลับใจได้นะครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันตัดคลื่นเก่าออกไป
มันก็ตั้งสัจจะ ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ที่มันอยู่ในใจ
ก่อน
ครับ
ใครเคยด่าเคยว่าเคยตีเคยทรมานเคยอะไรข้าพเจ้าในอดีตอโหสิกรรม
อ๋อ
เราอโหสิกรรม
ครับ
บ่อยๆไม่ไม่ไม่ต่อกรรมไม่ดี
อืม
ในศาสตร์ตรงนี้นะเวลาเราอธิษฐานบ่อยๆ ตัดกรรมที่เราก่อนนะ
ตัด
หมายถึงเราไม่ เราไปเผชิญกับชีวิตยังไงก็ตาม มีคนด่าคนว่าคนอะไรก็ตาม เราไม่ตัดเราไม่ต่อไง
ไม่ต่อ
ไม่
ครับ
ไม่ต่อไปไหนอยู่ที่เราเนี่ย คือเราไม่ต่อกรรม
อืม
เราก็กลับมาอยู่กับบทสวดกลับมาอยู่กับจักรพรรดิ กลับมาอยู่กับการพิจารณา ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใหม่ๆมันก็ลำบากหน่อยพอนานๆเข้านานเข้าพอมันเริ่ม เริ่มสัมผัสคลื่นได้เนี่ยมันก็ไม่ไหม้แล้ว มันก็เฉยๆแล้ว
มันเหมือน อืม มันไม่สนใจในคลื่นเหล่านั้น มันก็จะเหมือนปล่อยผ่านได้
ไม่ฮะ เพราะมันมีประโยชน์อะไรเพราะทำให้ธาตุเราเนี่ยไม่ปกติ
ครับ ครับ
เพราะธาตุไม่ปกติเนี่ยโรคมันก็กิน โรคทุกวันเนี่ย โรคระบาดโรคประจำเนี่ย
อืม ครับ อืม
พวกโรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจพวกนี้
อืม เพราะเหมือนถ้าทำไปเรื่อย ๆ เราก็รู้ว่าเราไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวเรา
ครับ ครับ
เพื่อรับคลื่นเหล่านี้ เพื่อรับรับคลื่นที่ดีในโลกเนี่ยแล้วกระจายคลื่นที่ดีในโลกให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ